สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูเห็ด อันนี้เห็ดสามดาวเนาะเห็ดน้ำหมากเนาะเป็นน้ำหมากไอ้พันธุ์ใหญ่เนาะพี่น้อง เห็ดน้ำหมากพันธุ์ใหญ่ก็ลักษณะนี้เนาะกินได้เขาจะ เขาจะออกเป็นกลุ่มๆนะพี่น้องไม่มีลายจุดเนาะ อันนี้สามดาวนะเคยดูในหนังสืออะไม่มีพิษ เอาไปต้มไอ้น้ำสีแดงๆออก แล้วก็แกงก็อร่อยมากเลยนะพี่น้องจะหวาน อันนี้ก็มาดูเห็ดที่ได้เนาะ ดูไม่ทันเขาเก็บ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดระโงกนะคะ พี่น้องเห็ดระโงก อันนี้ก็เห็ดอะไรเห็ดตะไคร้ อันนี้เห็ด เห็ดดำออกไปนี้เห็ดดำออกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเห็ดตับเต่าเนาะ อันนี้เห็ดไอ อะไร ผึ้งเนาะ เห็ดเห็ดผึ้งรังผึ้งเนาะอะไรนี่แหละ มันมี มันมีแบบนี้ที่กินได้เนาะ เรามาดู ไปไปดู อันนี้มาดูพี่น้องเห็ด เยอะมากเลย เนี่ย มือดำหน่อยเด้อพี่น้องดู ดูมือ น้ำมันกระเด็นใส่ ทอดหมู ดู จะเป็นลักษณะนี้เนาะสามดาวนะ อร่อย เอาไปนึ่งใส่ตะไคร้นี่อร่อยมากเลย เอาไปทำลาบทำอะไรนะ อุ้ย ดอกมัน ขาไม่เอา เอาแต่ดอกมันอร่อยดี อันนี้ตุมๆเลยพี่น้องดูมาดู ตุมๆ ไปดูทางนี้พี่น้องเยอะมาก อันนี้ก็กินได้เนาะแต่มันจะเป็นพันธุ์เล็กด้วยนะ อันนี้จะออกขมขมหน่อยนะแต่ก็กินได้นะ แต่เราจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆอืม เฮ้ยมาดูพี่น้อง อืม นี่สวยมากเลย นี่ จะไปลวกใส่ไอ้อะไร ตะคงตะไคร้เนาะพี่น้องหมัก เอ้ยอะไร นึ่งใส่ตะไคร้อะ จิ้มทำพริกแจ่วนะอร่อยมาก ออกส้มๆนะสีแดงก็มีนะ นี่เขาจะออกส้มๆ เอาแต่ดอกมัน